สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปความรักของชาวราศีพฤษภหรือท่านที่มีลัคนาสถิตอยู่ที่ราศีพฤษภประจำวันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ การอ่านไพ่เป็นการอ่านแบบ general reading ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนขอให้รับฟังเป็นไปในทิศทางความบันเทิง นี่ไม่ใช่เป็นการดูดวงส่วนตัวนะคะ ดังนั้นจะไม่ได้ตรงกับทุกคนแน่นอนเนาะโอเค แล้วก็ถ้าเราฟังแล้วเรารู้สึกฟังแล้วมันไม่สบายใจ energy มันแบบให้เป็นไปในทิศทางที่ลบเนี่ย คุณสามารถที่จะปิดคลิปนี้ แล้วก็ไม่ต้องฟังเลยก็ได้นะคะ โอเค แล้วก็ ฝากชาวราศีพฤษภนะคะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆนะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิป เวลาที่มีคลิปใหม่ๆลงนะคะ ราศีพฤษภคนที่มีแฟนมีคนคุยนะคะ ครึ่งหลังนี้เป็นอย่างไร จะได้เป็นลอยกระทงกันไหมหรืออย่างไรนะคะ ที่ผ่านมาใช้เซนส์หนักพอสมควรนะ การพูดคุยอะไรนะ หรือคุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องการที่จะตัดสินใจเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้ เราค่อนข้างที่จะ คิดเยอะด้วยแหละเนาะ มันมีสภาวะความลังเล ความไม่แน่ใจนะคะ แล้วก็ยังคาดการหรือคาดคะเนอะไรประมาณนี้นะคะ รวมไปถึงเซนส์บางอย่างของคุณเนี่ยอาจจะทำงาน เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะมีความรักที่เป็นทางไกลหรือเปล่าต่างชาติต่างภาษา คนไกล หรือบางทีเรากับเขาอาจจะคบกันคุยกันโดยที่ไม่มีสถานะซึ่งกันและกัน แต่ว่ามองตาแล้วเข้าใจรู้ใจกันไปซะทุกอย่าง เนาะ แล้วก็บางคนอาจจะคบแล้วก็พูดคุยกันมานานแล้วนะคะ เราทั้งสองเนี่ยอาจจะเป็นครอบครัวเดียวกันแล้ว เนาะ สิบเหรียญที่เกิดขึ้นเนี่ยนะ แล้วก็ อืม บางคนอาจจะมีเรื่องที่ช่วยเหลืออุปถัมภ์ค้ำจุนกันอยู่เนี่ยนะคะ สิบเหรียญ แล้วยังไงต่อนะ ความรัก ครึ่งหลังเนี่ย The Empress เราเต็มเปี่ยมไปด้วยพลังงานแห่งความรักนะ การปรารถนาดีต่อคนรัก การให้อภัย การยอมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยนะ เพื่อที่จะอยากจะให้ความรักครั้งนี้มันสมหวัง ไม่ว่า เรากับเขาจะอยู่ไกลกันเพียงใด ไม่ค่อยได้เจอหรืออะไรใดๆ คุณก็จะไม่ค่อยได้พร่ำบ่นอะไรออกไปนะคะ คุณพยายามที่จะรักษา สภาวะนะ บรรยากาศของความรักเนี่ย ให้มันดีที่สุดนะ ไม่ว่าเรื่องอะไรเนี่ย เราก็เหมือนแบบเป็นฝ่ายให้อภัยอย่างเดียวอะ The Empress นะ มันอาจจะมีเรื่องอะไรที่เราหนักใจกับคนคนนี้นะคะ ยิ่งอยู่ไกล หรือเรากับเขาอาจจะรู้จักกันมานานแล้วด้วยเนาะ โอเค อ่ะ ทีนี้สิ่งที่เผชิญหน้าเราเนี่ยเป็นแปดดาบนะคะ มีความกังวลใจ มีความเครียด มีความรู้สึกกดดันตัวเองเยอะด้วยนะ รู้สึกว่าปัญหาบางอย่างเนี่ย เรา เราหาทางแก้ไม่ได้อะ มันอึดอัดมากอะ ตอนนี้ที่คุณมาดูอยู่คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดใจ คุณไม่รู้จะทำยังไง คุณรู้สึกว่าคุณมืดแปดด้าน ไม่รู้จะไปยังไงดี กับความรักในครั้งนี้ กับปัญหาในครั้งนี้ เรื่องบางเรื่องเนี่ย คุณไม่กล้าที่จะไปปรึกษาใครนะ อืม เพราะว่า เราอาจจะรู้สึกว่าเดี๋ยวถ้าไปบอกคนอื่นนะ มันจะทำให้คนอื่นเขามองแฟนเราไม่ดี หรือมันจะทำให้สถานการณ์มันแย่มากไปกว่านี้ บางคนเลือกที่จะขังตัวเองอยู่ที่ห้อง หรือแบบ อะไรก็ตามเนี่ย ช่วงนี้คุณอาจจะ กดดันตัวเองเยอะด้วยเนาะ มันมีเรื่องกดดันนะ เรื่องที่เราคิดว่ามันเป็นปัญหานะ เราปรึกษาเราบอกใครไม่ได้นะ บางคนก็ร้องไห้เยอะด้วยนะ โอเค บางคนอาจจะไปคบหรือไปคุยกับใครบางคนเนี่ย ที่เราอาจจะมาสืบทราบทีหลังเนี่ย ที่เราสงสัยอยู่เนี่ย เขาอาจจะมีแฟนอยู่แล้วก็ได้นะ อันนี้สำหรับบางคนนะ อ่ะ ทีนี้นะคะ เรื่องบางเรื่องช่วงนี้ก็หนักใจเนาะ อึดอัดใจ มีแนวโน้มบางคนอาจจะอยู่ไกลกันด้วยนะ ทีนี้ ใน ครึ่งหลังเนี่ย โอเค ยังไงดี มีการกลับเข้ามาคุยกันนะคะ เรื่องอะไรที่เราอึดอัดใจนะ เรื่องอะไรที่เราลำบากใจเนี่ย คุณต้องก้าวข้ามผ่านให้ได้นะ บางทีคุณจำเป็นอย่างมากเลยนะ ที่จะต้อง ไปปรึกษาเพื่อนก็ได้นะ เข้าสังคมหรืออะไรใดๆนะ ไปเลี้ยงฉลองอย่าเพิ่งแบบกดดันตัวเองกับเรื่องคู่ นะคะ ช่วงจังหวะนี้ถ้าเขาไม่ว่างไปลอยกระทงด้วย เราก็ไปลอยกับเพื่อนก็ได้นะ สามถ้วยเนี่ย ไปเลี้ยงฉลองไปกินเลี้ยงกับเพื่อนไปเข้าสังคม เติมเต็ม energy นะ แต่มองว่ามันมีโอกาสที่คู่ของเราหรือคนที่เราคุยเนี่ยจะเข้ามาปรับความเข้าใจ จะเข้ามาเคลียร์ใจ จะได้คุยกันค่ะ โอเค อ่ะ ยังไง ในใจคุณน่ะอยากจะพักเรื่องรักนะ The Star พักเบรก ถอยคนละก้าว หรือแบบเหมือนไม่อยากปะทะ ไม่อยากอะไร เติมพลังเกี่ยวกับเรื่องความรัก ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ยังมีจิตใจที่คาดหวัง รอวันที่ความรักจะกลับมาเหมือนเดิมนะ เป็นฝ่ายแบบเหมือนฮิวอะ เราก็ healing ตัวเราเองนะ แล้วเราก็เหมือนให้โอกาสทางนู้นเขาฮิวด้วยอะนะ แล้วทีเนี้ย เออ ก็มีโอกาส ที่จะได้ติดต่อพูดคุยกันอยู่นะ สามเหรียญเนี่ยนะ กลับเข้ามาคุยกับมันยังมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันเนี่ยที่ยังเยอะอยู่นะคะ อาจจะมีการติดต่อสื่อสารกันเข้ามานะคะ แต่ถ้าเขา เขาดูเหมือน ฟีลของความรักมันดูเบาๆนะ มันหมายถึงว่าอ่าคุณมีโอกาสที่จะเทใจให้สังคมนะ เอาความสุขไปลงที่สังคมเพื่อนฝูงสังคมเนี่ยเป็นพลังงานที่ work มากกว่านะคะ ดังนั้นเรื่องอะไรที่เรากดดันมากจนเกินไปต้องปล่อยๆเบาๆเนาะ สำหรับคนคนนี้ คนที่เราดิวที่เราคุยด้วยเนี่ย เขา บางคนดีลกับต่างชาติต่างภาษานะมันไกลกันนะหรือบางทีถ้าเป็นคนในประเทศเดียวกันเนี่ยก็อาจจะห่างไกลกันอะไรหรือเปล่าหรือเขามีโลกส่วนตัวอะไรของเขาอยู่นะแล้วเรื่องบางเรื่องเนี่ยเขารู้สึกว่ามันไม่ได้เป็นทุกข์ไม่ไม่ได้อะไรเขาไม่ได้รู้สึกอะไร นะเขาอาจจะคิดว่าคุณก็น่าจะรู้จักเขาดีนะเราก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะในข้อจำกัดบางอย่างที่เรารู้สึกแต่เราไม่ได้บอกเขาไปเนี่ยบางทีเขาก็เลยไม่ได้รู้สึกเลยนะว่าเรา <laughs> รู้สึกคิดเยอะกับเรื่องราวเหล่านั้นนะคะแต่เขาก็มองว่าเดี๋ยวมันก็ดีเองแหละอะไรประมาณนี้อ่ะแล้วยังไงต่อนะแนวทางแก้ไขนะคะ แปดถ้วยนะเดินออกมาก็ได้นะ <laughs> เดินออกมาก็ได้นะอย่ามัวแต่ไปขังตัวเองอยู่ในกรงนะเดินออกมาจากความทุกข์ความเครียดความอะไรที่เราแบบ รู้สึกแบบกดดันคือบางทีก็ไม่ต้องหวังก็ได้เนาะถอยออกมาไปทำกิจกรรมอย่างอื่นไปเข้า เข้าแก็บเข้ากวนกับเพื่อนฝูงสังคมไปทำงานหาเงินดีกว่านะคะคือเหมือนเบี่ยงเบน energy ของเรานะอย่าไปจมปักแบบนี้นะแต่แต่ก็ไม่ได้บอกว่าให้ทิ้งความรักครั้งนี้นะเพียงแต่ว่าเราไปปรับ energy ในตัวเราเนาะอืม แล้วทีนี้แปดถ้วยมันมีแนวโน้มว่า พฤษภอาจจะดีลกับใครที่เป็นคนไกล นะคะคนไกล แล้วแบบ มันยากที่จะคุยกันหรือสื่อสารกันเนี่ยพอมันไม่ไม่ได้อยู่ใกล้กันเนี่ยมันยิ่งคุยกันลำบากนะบางคนคุยกันผ่านโซเชียลเนี่ยอยู่คนละจังหวัดเนี่ยนะคะก็อาจจะแบบ ทะเลาะกันรายวันหรือว่าแบบที่ทำงานพวกเราห่างไกลกันเนี่ยนะแต่ว่าถามว่าคุณก็ไม่ได้เอาใจ คุณก็ยังให้เขาเป็นที่หนึ่งอ่ะอืมคนไกลของคุณน่ะนะคะ เนี่ย แปดถ้วยนะคะตรงนี้โอเคไปทำอย่างอื่นเนาะถ้าถ้าเกิดเรารู้สึกกดดันเนี่ย energy ใบเนี้ยมันไม่ค่อยโอเคนะไม่ค่อย work นะต้องเคลียร์ energy นิดนึง อ่ะทีนี้ใบสรุปนะคะได้เป็น The Hermit ความรักมันอาจจะแบบ ยังไงดีมันอาจจะดูเหมือนเงียบๆนะเงียบๆเรื่อยๆแต่ว่าก็ไม่ได้ทะเลาะกันขนาดนั้นนะถึงขั้นจะต้องเลิกลาอะไรมันก็มี feel แบบบรรยากาศดีๆอยู่นะเพียงแต่ว่าความรักของพวกเรามันอาจจะเป็นแนวแบบผู้ใหญ่นะคุณอาจจะดีลกับใครที่อายุมากกว่าเยอะๆก็ได้นะอิทธิพลชาวราศีกันลัคนากันก็เกี่ยวข้องนะ รวมไปถึง ความรักต่างวัยเนาะ The Hermit เนี่ยความรักต่างวัยแล้วก็ The Star ราศีกุมลัคนากุมนะคะเกี่ยวข้องได้ด้วยเช่นกันโอเคมีอะไรอีก อ่ะแต่ว่าความเงียบหรือความค่อยๆคุยหรือการที่บางทีเราไม่ค่อยได้สื่อสารกันแบบแต่แบบเวลาสื่อสารกันก็สื่อสารอะไรที่ มันเป็น มันมันเป็นสิ่งสำคัญอะอืมดังนั้นมันก็ มันก็ดีต่อใจมากกว่าที่สื่อสารกันบ่อยๆแล้วก็ทะเลาะแล้วก็ลบกันทุกวัน <laughs> นะคะ The Hermit มันก็จะเป็นความรักแบบเป็นผู้ใหญ่ เนาะแล้วก็อาจจะดูเงียบนิดหนึ่งแต่ก็ยังมีไฟเห็นไหมมันยังมีไฟนะอืม ก็ยังคุยกันได้อยู่นะคะ เพียงแต่อาจจะเป็นโหมดเงียบๆเนาะ อย่างที่บอกว่าถ้าเกิด ความรักมันไม่ได้กลับมาเติมเต็มเท่าที่ควร หรืออะไรใดๆเราต้องเขี่ย energy เข้าสังคมดีกว่านะ อืม จะได้แบบเหมือนไม่กดดันซึ่งกันและกันนะคะ ค่อยๆคุยกัน นะ โอเค เพราะว่ามีแนวโน้มแบบเราอาจจะคุยกับคนไกลอะ ห่างไกลกัน อ่ะ ทีนี้มาดูนะคะ ว่าตอนนี้เขารู้สึกกับคุณว่าอย่างไรนะ เขาเห็นคุณเป็นอย่างไรเนี่ย อัศวินคทา สองคทานะคะ โอเค คุณเป็นคนที่ ขยันขันแข็งนะคะ เป็นคนที่มีไฟ คุณยังเป็นคนที่เขาสนใจนะ ในตัวคุณนะ ตรงนี้แล้วก็ เรากับเขาอาจจะเป็นคนไกลกันเนี่ย ต่างชาติต่างภาษาได้ด้วยเห็นไหม ตรงนี้นะคะ อืม รวมไปถึงคุณน่ะเป็นคนที่แบบเหมือนเปิดโอกาสให้ตัวเอง ด้วยอ่ะ เป็นคนที่แบบ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มองกันไกลก็ได้นะ มองกันไกล เปิดโอกาสให้ตัวเอง เป็นคนที่เปิดกว้างอ่ะ นะคะ คุณอาจจะโดดเด่นในเรื่องของภาษาหรือในเรื่องของโซเชียลก็เป็นไปได้นะ แล้วก็ The Star คุณอาจจะเป็นคนเด่นคนดังก็ได้ คนที่มีชื่อเสียง popular นะคะ คุณอาจจะเป็นนางแบบนายแบบก็ได้นะ ตรงนี้นะคะ หรืออาจจะเป็นยูทูบเบอร์ที่เด่นๆดังๆเนี่ยก็ได้ หรือว่าคุณอาจจะ มีหน้าตา ที่ ดูดีนะคะ หล่อสวย เราอาจจะคิดว่าเฮ้ยเราไม่หล่อไม่สวยหรอก แต่คนอื่นเขามองเขาอาจจะรู้สึกว่าเราหล่อสวยก็ได้นะ หรือคุณอาจจะแบบมีลักษณะที่ดึงดูดใจนะ อาจจะเป็นสายแบบ art art นิดนึงอะโรแมนติก สายแบบ feel ดีๆอะนะ หรือคุณอาจจะเป็นคนที่คือดูดีอะเนี่ย เป็น The Star อืม ไฮโซไหมนะ มาดูต่อนะคะ มาดูซิว่าครึ่งหลังนี้เขาจะ action อะไรกับพฤษภนะ อู้ห้าถ้วย ขอโทษนะคะ อาจจะยังไม่ทำอะไรนะเนี่ย เดี๋ยวนะห้าถ้วย Queen of Wands หนึ่งเหรียญนะคะ ครึ่งหลังนี้มันอาจจะยังมีเรื่องที่เขาทำอะไรให้เราเสียความรู้สึกนะ ในตัวของห้าถ้วยนะคะ แต่ก็ยังคุยแล้วก็ยังติดต่อกันอยู่นะคะ อืม แบบถ้ามีงานหรืออะไรที่ต้องดีลกันเป็นพิเศษเนี่ย อันนี้ยังคุยกันอยู่นะ หรือถ้าไม่มีก็ยังคุยกันอยู่นะ แล้วก็หนึ่งเหรียญจะมีการขอเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่งแบบที่เป็นความรักที่หนักแน่น อ่า ดังนั้นน่ะมันมีโอกาส ที่ความรักนี้จะถูกก่อขึ้นมา แบบช้าๆเนี่ย อิทธิพลของธาตุดินนะคะ หนึ่งเหรียญเนี่ย มีแนวโน้มนะ เนี่ยมันก็อาจจะเป็นแบบเหมือนอย่างที่บอกเป็นความรักแบบผู้ใหญ่อะ ช้าๆ แต่ยังมีไฟอยู่เห็นไหม มันอาจจะดูเงียบๆ สื่อสารบางอย่างอาจจะไม่ได้บ่อยนะ แต่มันอาจจะเป็นคำพูดที่ impact มันดีต่อใจมากกว่านะคะ ช่วงจังหวะเนี้ยก็มีโอกาสที่เรากับเขาเนี่ยเคลียร์หรือปรับความเข้าใจกันได้นะ เนี่ยสามถ้วยเนี่ยนะคะ ไหนจะมีสิบเหรียญตรงนี้นะคะ เพียงแต่ว่าคุณต้องก้าวข้ามผ่านสิ่งที่คุณกำลังรู้สึกว่ามันเป็นปัญหามากๆเนี่ย บางทีมันอาจจะไม่ได้ใหญ่ขนาดนั้น แต่เพียงแต่เรานั่งอยู่กับปัญหาน่ะ เราก็เลยอาจจะยิ่งกดดันตัวเราเองนะคะ ดังนั้นอย่าลืมไพ่แก้ไขนะ เดินออกไปซะนะ อันไหนที่เราไปซีเรียสจริงจัง หรือเราอยากได้คำตอบเดี๋ยวนี้ หรือเราไปกดดันเรื่องปัญหาเหล่านั้นนะ ถอยออกไปทำอะไรที่มันมีความสุขดีกว่านะคะ จะได้เปลี่ยน energy ใหม่เนาะ เบนเข็มใหม่เนี่ยมีแนวโน้มที่ดีนะ อ่ะ ขอดูนิดหนึ่งนะคะว่า ครึ่งหลังเนี่ยมีอะไรเกี่ยวข้องกับพฤษภบ้างนะ ข้อความ เขาตามมาจากอดีตชาติ ต่อมานะคะ โคโรนาที่ว่าแย่ยังแพ้อาการโคม่าที่รักเธอ ต่อมา ช่วงนี้แค่รู้สึกแย่ โอเค การ์ด Oracle นะคะ ได้เป็นใบนี้ Miss Sunshine Miss Sunshine นะคะ เธอเป็นใครนะ นางสาวพระอาทิตย์อะ <laughs> Miss Sunshine เนี่ยนะ โอเค The Empress คล้ายกันเลยนะ ความรู้สึกนะคะ Miss Sunshine นี้ก็คือ อ่า คุณพระอาทิตย์เนี่ย คุณผู้หญิงพระอาทิตย์คนนี้ แสงสว่างของพระอาทิตย์ตัวเธอเองเนี่ย ทำตัวเองเป็นแสงสว่างให้กับตัวเอง นะ เปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอกนะคะ จากจิตใจนะ ลืม ให้ดูภาพนะ นี่คืออดีตเนาะ ลืมมีพระจันทร์ด้วยเนี่ย ลืมคืนวัน อันมืดมนนะ ในอดีตนะ ค่ำคืน มันเป็นค่ำคืนใช่ป่ะ ค่ำคืน เมื่อหมดค่ำคืนเราก็ต้องเป็นรุ่งเช้า มันไม่มี วันไหนที่มันจะแบบ มันที่มันจะมืดตลอดกาลนะ ที่มันจะแบบอยู่ในกลางคืนตลอดเวลาเนี่ยนะ ยังไงซะนะ พอตอนเช้าพระอาทิตย์ก็ต้องมานะ เธอทิ้งคืนวันที่มืดสนิท มันอาจจะโหดร้ายนะ บางอย่างเนี่ยมันอาจจะโหดร้าย แต่เหมือนปลุกตัวเองให้ตื่นนะ นะ จะแบบนอนซมที่เตียงทำไม จะเศร้าเสียใจทำไมนะ เนี่ยนะ คุณอาจจะ challenge นะครึ่งหลังนี้คุณอาจจะ challenge กับเรื่องบางเรื่องเนี่ยที่มันกดดันตัวคุณที่คุณรู้สึกว่า มันเป็นค่ำคืนอันโหดร้ายของคุณเนี่ยนะอืมแต่ว่า ครึ่งหลังเนี่ยคุณจะเป็น Miss Sunshine นะโอเคมีภาคกลางคืนแล้วก็ต้องมีภาคกลางวัน เราจะไปได้ยังไงนะถ้าเราไม่ทิ้ง ความรู้สึกที่มัน dark dark นะคะถ้าเราไม่ทิ้งฝันร้ายเหล่านั้นถ้าเราเป็นคนไม่ตัดสินใจที่จะ move on จากเรื่องที่เรารู้สึกว่ามันหนักใจนะถ้าเราไม่ปล่อยมันไปนะ โอเค คุณจะปล่อยมันไปนะถ้าคุณตัดสินใจจะปล่อยมันไปเนี่ยอันนี้มันเป็นไพ่จุดอ่อนของคุณนะไพ่ที่เราจะต้องแก้ไขปัญหาเนี่ย คุณต้องเดินหน้าต่อไปต้องทิ้งคืนวันอันโหดร้ายนี้ไป เรื่องบางอย่างที่มันทำร้ายจิตใจเรานะ มันเหมือนแค่เราคิดงานไอเดียอะไรใหม่ๆเนี่ยนะถ้าเรานั่งคิดเนี่ยคิดเท่าไหร่มันก็คิดไม่ออกเนี่ยในเมื่อมันคิดไม่ออกก็ลุกไปทำอย่างอื่นก่อนก็ได้เนาะบางทีแบบไอเดียมันอาจจะผุดออกมาตอนที่เราแบบเออนั่ง ดื่มกาแฟหรือไปช้อปปิ้งที่ห้างอะไรประมาณนี้นะคะอืมนั่นก็เหมือนกันนะแล้วทีเนี้ยคุณเป็นฝ่ายที่จะเลือกเนี่ย เลือกทิ้งความเจ็บปวดเลือกที่จะไม่สนใจละความรู้สึกที่ไม่ดีเนี่ยมันคล้ายๆมะเร็งอ่ะ มันจะลามไปเรื่อยๆนะแล้วทีนี้คุณก็เป็น Miss Sunshine คุณเลือกที่จะ เปล่งประกาย นะจากตัวคุณเองเนี่ยจากความคิดของคุณเนี่ยจากภายในสู่ภายนอกคุณมองโลกมุมใหม่คุณเป็นคนที่ให้แสงสว่างคุณเป็นคนที่ให้ความอบอุ่นเป็นคนที่ให้โอกาสเนี่ยพระอาทิตย์เนี่ยใจกว้างมากเลยนะมันเป็นแบบนั้น พระอาทิตย์ดวงเดียวเนี่ย เลี้ยงสรรพสิ่งในโลกใบนี้รวมไปถึงจักรวาลด้วยเนาะเออดาวอันไหนที่เรายังไม่เคยไปด้วยนะคะ ดังนั้นคุณจะเปล่งประกายของคุณขอให้พฤษภมีความสุขนะคะสำหรับใครที่อยากฟัง part คนโสดก็เดี๋ยวไปคลิกฟังที่ลิงก์นะเพื่อไปฟังใน part ของคนโสดได้นะคะสวัสดีค่ะ